สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้สาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะพาเขาโขกเขาป่าคือเก่าแหละค่ะหาเห็ดนะ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม
โจโจ
สวัสดีเช้าวันที่สามสิบกันยายนหกห้าครับ
โจมปุ๊บลอยปั๊บเลย
เอา พิกัดเดิมครับตามห้อยเก่าพี่น้อง <laughs> ผือใหญ่
ตอนนี้ไงไป
บ่รู้ว่าสิรอไปใส่ดินี่แต่ว่าเขาผือใหญ่ก่อน เห็ดก็แดงครับช่วงนี้เห็ดอันใดพอเก็บได้ก็เก็บไปก่อนครับพี่น้องเพราะว่า ป่าทางหมู่ผมนี่ก็ น้ำท่วมหลายแล้วแทบทุกป่าแหละครับพี่น้อง
น้ำท่วม น้ำท่วมหลายบ่อง
แทบทุกพื้นที่เลย
บ่องบ่องเคยเอาเห็ดปัวกระท่วม
นอกจาก แมนแมนนอกจากป่าที่เพิ่นอยู่ห่างแม่น้ำ นี่ อันใดพอได้เก็บพอได้ให้พี่น้องเบิ่งพอได้รับชมนำกันก็ถ่ายไปก่อนครับช่วงนี้ รอให้น้ำบก บ่รู้ว่าอีกจักมื้อบ่รู้ว่าอีกจักอาทิตย์บ่รู้ว่าอีกจักเดือน
ปีได้เก็บเห็ดปวกแล้วช่วง
แม่น
สิ้นเดือน
ยาวจนไปฮอดออกพรรษาเลยครับเก็บเห็ดปวกแต่ว่าปีนี้คือว่าล่ะพายุ มันนี่มีข่าวว่าอีกลูกนึงสิเข้ามาอีกเด้มันนี่ โลคีพะนาวา พายุโลคี เอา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 คักๆดอก เอาเออเอามันถึกใจพายุเลยเห็นผิดใจเฮานี่
แต่ละซื่อนี่สุดยอดเนาะ
อืม กากคนใดที่เป็นคนค้นพบคนแรกกันนั่นแหละมีสิทธิ์ตั้งชื่อ
มา
ครับ
อ๋อ เมื่อวานน่ะ
แม่นมีสิทธิ์ตั้งชื่อดาวหางพายุอีหยังพวกเนี่ย
ไข่ขาว
ไข่ขาวครับนานๆที่ได้พ้อกัน
อืม
เป็นยังไงสำบายดีบ่เฮ็ด
นี่
นี่
อุ้ยงามหอมหอม
ดอกตูมครับ
จูมจี
ตูมไข่ขาวดินี่ โอ้ไข่ขาว
ปิดไว้ก่อน
ปิดปิดปิดฮะเอ๋เจออีกดอกแล้วครับ
ไข่ขาวค่ะพี่น้อง
เห็ดไข่ขาวครับ อ้าว โอ้ยคิดฮอดให้เจ้าของดิ
ให้เจ้าของถ่วมหมดแล้ว
เอาไปหมดหาเห็ดไข่อยู่ให้เจ้าของเพียง
ใช่ลูก ช่วงนี้ให้เจ้าของเห็ดปวกออก
เห็ดปวกออกแล้วออกอยู่ใต้น้ำพุ่นแล้วหมู่เราก็ท่วมหัวยืนมือพุ่นแล้วพี่น้อง เฮ้ยเดือดเดือดเดือดเจิดเจิด เจิด เจิดเจิดเจิด
รอแล้ว เห็ดปวกค่ะพี่น้องเห็ดปวก
โอ้ ย เฮ้ยขึ้นมาพอเห็ดปวกได้
ปากขอโทษขออภัยด้วยค่ะหล่นเพราะว่าไก่ทาง
บ่ต้องฟ้าวบ่ต้องฟ้าว
นะ
บ่ต้องฟ้าวมันมัน มันล้นผุดเด็ดออกอันไปปลายน้อยๆนั่น
อ๋อเด็ดออกเด็ดออกอยู่ โอ้ย ไม่อยากเสือ แค่บ่อยากเสือข้าตาเด้อ
โอ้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 
งาใหม่เด้อ งาใหม่เด้อพี่น้อง น้ำน้ำ
พุ่นพุ่นพุ่น โอ
อืม้
ย ลุย
บ่คิดบ่ฝัน
ลุยเลยครับ หมูบ่ค่อยใหญ่ดอก
แต่ว่าพูดแนมเห็นอยู่มันอยู่น้ำหกหก
เด็ดออกเด็ดออกกันไปน้อยๆนั่น ปลายหากนั่น ดอกสูง สองดอก
สาม
มา
โอ้ย
เออ พุ่นครับข้างในพุ่น
ยับ
ครับ
อยากจะยุ่งนี่ก็บ่ท่า
ยุงล้วนๆเลยในนี่
ดุดให้อุ่ม อืมนี่อุ้ย แทบบ่เห็นเลย
อุ้ย
ว้า
นี่ขา
แม่น บ่ตั้งหากตั้งหากนี่หัวนี่ตู้
เฝ้าเอายุง
นี่นี่ นี่ตู้เพิ่นว่า โอ้ยน้อยๆก็มีนี่ หาหา
หาอยู่
โอ้หมดไว
เอา เปิดแฟลชครับ
เปิดแฟลชบ่เห็นหง โอ้
ลุย เหมาะสุดแล้วนี่ เอาข้างในก่อนจังไปเอารอบนอก
อุ๊ยเครือ เดี๋ยวเด้อแป๊บนึง
ผมยื้อกล้องเข้าไปก่อน เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ก็สิเอาเลยไม่ค่อยอันนี้ก่อน
เย้ ชัดเจน
อืม อืม
หมดนี่อย่างคือไตเต็มตัวคนอยู่
หมดไอ้นั่นหมดไว หมดไวหากมันบ่กัดดอก เมื่อย เมื่อยขาดิ เกร็ง ดอกงาม
ดอกงามนี่ดอกงามที่นั่น
มันอยู่เกือบบ่ถึงเลยแหมมันสุดเอื้อม
เอาขออนุญาตปิดช็อตก่อน
โอ้ อุ๊ย
อืม
โอ้หมดก็หลายยุงก็หลาย
<laughs>
โอ้
เพิ่นว่าหันเอาบ่ยากหัน บ่ได้ออกอยู่หม้องหกบ่แม่นเห็ดปวกเพิ่นน่ะว่า
เอออืม
ก็ถือคือจั่งคำเพิ่นว่าอีหลีล่ะครับอุ้ยดอกงามคักแท้ อี ไป ลุยต่อครับ เอาข้างในแล้วมาเอารอบนอกมานี่ จัดจัดจัดเลยจัดเลย จัดสองดอกนี้ก่อน ฝนย่อยแล้ว
โอ้ผลกันอันนี้ดีเนาะ
อย่าลืมเด็ดปลายหากออกน้ำนี่เด้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ย โอ้ยหน่อยมาแล้วคุณ
ลุย นี่ครับพยายามจัดสถานที่ให้พี่น้องได้เห็นเห็ดชัดๆแม่นให้ได้
ให้แนมเบิ่งคักๆ
เบิ่งความสวยความงามนำกัน
โอ้ยฝนกระทบใบไม้
ครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเห็นดอกนี่นี่มีสิทธิ์หลายดอกด้วยนี่อยู่นี่
แม่น เดี๋ยวค่อยเปิดเรื่อยๆ
เปิดใบไม้ออก
อา โอ้ ไปเรื่อยๆ
โอ้
บ่เมื่อยขาติอ้าย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเมื่อยผมเมื่อยเมื่อยขาอยู่ นั่งแซ่โดน
อุ๊ยนี่เห็นบ่
นั่น
ไหน
เป็นจังได
โอ้ มือมันของ
อ๋อ พูนครับอยู่ทางในพุ่นอีกพุ่น
อืมฝน
ตามมาเรื่อยๆ
เดี๋ยวๆๆๆค่ะพี่น้อง อุตส่าห์ก็ต้องขอโทษขออภัย
เอา เอาเลยเอาเลย อืม พุ่นครับอีกข้างในพุ่น เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆก่อนไปเป็นหนาเป็นหนาไปเป็นหนาครับ
อืม
เอาเลย
ดินรวมดีอยู่
รวมแล้วเนาะฝนตกใส่เนาะ
เอ้าฝนแน่ตกใส่คือแหนนโอ้ <laughs> รวมอยู่เนาะฝนตกใส่เพิ่นว่า ฝนแน่คือเจียบเอาแท้
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เอาสาดให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนพุ่น เลี้ยงกันใส่ไล่อยู่
อันถุงยางอยู่ในถุงเสื้อนี่ก็จะแม่นเพิ่นก็หล่นแล้วหล่นอีกเนาะ เออ เออ
อืม
มันดึงออกง่ายเด้อก่อน
เอาดอกนี้มัน โอ้สองดอกสามดอก เขาเขาฟังพุ่นบ่
เดี๋ยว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 
เขาต้องเขาฟังพุ่นเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นี่ก่อน อย่าปากอย่าปาก ที่นี่เลยดีแล้ว อยู่สิมันมุมแจ้ง คนสิเห็นเรา
ให้เพิ่นเห็นโลด บ่อยากอายดอก
<laughs> เดี๋ยวสิพาไปฟังพู้นแหละ
เอาไปย้ายฟังบัดนี้พี่น้อง
โอ้ยงาม งามงามค่ะพี่น้อง
เอ เอายัง เอาเลย เดี๋ยวผมถอยออกทางเสียมก่อนอันตราย เป็นหยังดอกเราจะไปซีเรียสกับขายเห็ด เฮ้ยอีพ่อเลี้ยงกันสายลายเลยเอาลุย ในรอบหลายมื้อเด้นี่พี่น้องบ่ได้เก็บเห็ดปวกนี่ตั้งแต่พายุเข้านี่
แม่น ก็บ่ ก็บ่คิดว่าสิอันนี้แหละ ก็รอ คิดตั้งแต่รอแต่ออกพรรษา เพราะว่ามันน้ำท่วมเบิดเดะ บ่มัน อื้อ ผม
อ่ะ โอ้ยปวดขามาขนาดเลย
กลัวก็อดเอา
จนเหน็บกิน เลือดบ่เดินนะ นั่งโดน
โอ้ย โอ้ย ของ เสียมของอยู่ทางพี่ อื้อ ของยากยาก ไม้ ไหล โอ้ย โอ้ย
เก็บมาก่อนเดี๋ยวจังเด็ดปลายหากออก
เออ
บ่ทันเบิด
ไผ
พี่
โอ้ย มาดุด
เออ ถือก แต่โทรศัพท์แต่เครื่องแต่กล้อง
สถานที่มันบ่อำนวย
ออกมามุมแจ้งๆให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน
แบบเทิงน้ำหวาน อันนี้พวกจิก
กวกจิกกวกจิกอันนี้กวกจิก
ถ้าเบิ่งหาก
ปวกแม่ไม้นะครับ คิดว่า
หาก หากสั้นๆ
มาขึ้นมาอันนี้ปวกจิกเด้อพี่น้องบ่แม่นปวกน้ำแกง
โอ้ยโอ้ อุ๊ย
เห็ดแดงครับมันนี่
บ่ายเหี่ยโอ้โอ้มือบัง
เขียดกระโดดออก
เห็ดกระโดดออกจากไต่เห็ดโอ้
<laughs>
เอาเบิดเอาเบิดเอาเบิดเห็ดกินได้
เออก็สิเอาเบิดแล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเลือกบ่ได้เด้อ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วดอกเห็ดหมุนมัด
ใส่
นั่นดิดอกซ้ายมือเธอนั่นเธอเคลียร์แตกหมุนมัด
ใส่ อันนี้เห็ดปวกติโอ้ว่าแต่เห็ดอันนี้มันบ่มัน
บ่บ่แม่นเห็ดปวกดอก
มันมีเห็ดไอ้นั่นเห็ดแหวนผสมนำ ถือเลยเด้อค่ะพี่น้อง
ถือเลยเดี๋ยวบ่ได้ท่าผู้ใดเด้
อืมกลีบดอกแค่นี้ก็เสียดาย อืม งามเนาะ
อืม
นมสาว
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
พู้น
หัวกระสุนครับ เป็นซับซับของเห็ดเด้อที่เพิ่นเอิ้นกันครับ
แม่น
แบบนี้นี่ เอิ้นหัวกระสุน หัวกระสุนแทงหนามหวาย นี่ กดยากปานนั้นติเฮ้ย
อืมเป็นไงล่ะ
เอ๊
ไปหาหาอีกหาอีกอยู่ข้างหลัง
มีอีกบ่ ทูดแบบเปียกๆเมียกๆนี่ล่ะ เอ้ากระตา
มันดูดเข้ายากกล้องก็ดูดเข้ายาก
เห็ดผึ้งหวานครับพี่น้อง
อืม น่ะ
เห็ดกอแดงครับ ดอกสวยๆตึงๆสีสันฉูดฉาด
อืม
เลย
โอ้ยฝุ่น โอ้ โอ้หนาม สองดอกคู่ แม่ก็บ่ได้ถ่ายแล้วเจอเจ็บเจ็บจนสิเต็มกระตาล่ะ
แม่น
ว่าวิทย์ก็ย่างหาต่างหาก โอ้อยากเบิดล่ะสะบูดสะบูดเบิด บูดเบิดล่ะข่อย
ลุยเลย เก็บเลยครับเก็บเลย อ่า
ฮ่า
ฮ่า
เป็นไดล่ะ
ฮ่า
หางาม แทบสิบ่ต้องตัด
เพิ่งตองครับ
โอ้ยมีน้ำเขาคือกัน
<laughs> หลากหลายชนิดครับมื้อนี้เอา เพิ่งตองอีกดอกครับพี่น้อง
ดอกตูมก็มีตัวนี่
นี่
แรกแย้ม
อุ้ย
เห็ดไข่ คนละครึ่งเข้าโครงการคนละครึ่งโอ้เหยียบใหม่
อืมเอาเลยครับเอาเลย โอ
อืม้
ยหอม นี่ละหอม
เห็ดไข่
ตูมครับตูม นี่อีกตูมหนึ่งพี่น้อง
ไห่ ไห่
เนี่ย
ตัวนี้มันน้อยนี่
บอยผมเห็นตูมใหญ่ดิ
ไห่โอ้พี่อูนา
นั่นดิ เออ
โอ้เขาเขาเขาบ่เห็นละ
นั่น
ทั้งแกงได้ทั้งปนค่ะพี่น้องมื้อนี้
ว้ายบ่ว่าแล้วหมานอีกแล้วครับพี่น้อง
มานำมาพี่ยังมีอีกอยู่
นะ
เออ
ไปสั่นลุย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 
หมานหมานหมาน เป็นสัญญาณที่ดีแล้วเห็ดสิเริ่มออกใหม่แล้ว
ใช่ละโอ้โหโอ้ย
พี่
โอ้ย เอา
โอ้ยขาใหญ่
นะ
อืม
มึงอีกข้างหนึ่งกันนะ
เห็ดขาว อุตส่าห์ปลุกปิด
ก่อแดงดอกสวยๆครับ
ขายาวๆเจิ้นเทิน
นาน เปิ้นเวินเลย ขาขาคือเงาดีแท้
ยาวเข่าดี
อืม
ฮึ
ฮะ
บ่ม
งามงามงามพี่น้อง มึงเอาโหลดความงามของเห็ด
หืม
อืมง่วงงามคู แดงจึ้งขึงอยู่
พูด นั่งหน่อยๆอีกสิ
นะ ดอกตุ้มๆมาละดอกละค่ำแซ่บ
ลูกหลานลูกหลานมันจะ
อืม
บ่ตูมนะ
นะ
บ้านแล้ว
กันนะ ลุยเลยครับ ดอกตูมมึงสิละแซ่บนี่
อืม
นี่
เดี๋ยวทุกเฮ็ดเลย
มีพ่อได้เก็บอยู่ครับดีแล้วดินี่ถือว่าโชคดีมากๆเลยครับที่มีเห็ดให้เก็บนี่
แม่น
ปกตินี่เห็ดว่าออกดิครับดินแฉะๆชื้นๆจังสิ ออกยาก ส่องไกลเลยครับ
แดงจึงคืนเต็มตา
นี่เห็ดแดงครับ
โอ้เรื่อยๆ แดงจึง แดงจึงคืนเต็มตาแล้วถ้าเพชรปวกเบิดแล้ว
แดงนี่แต่บ่เป็นหยัง
มา
ไปนำไปเอาอีกดอกหนึ่งพี่น้อง นำมาเด้อนำมาเด้อ
เห็นบ่
มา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 
จึงคือเต็มตาคือพะเยาแล้วบัดนี้
เอ ตามจริงเฮ็ดภาคเหนือก็หลายหม่องหลายจุดอยู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอฟซีเฮาก็บอกให้ไปเก็บหม่องหันหม่องนี้หลายอยู่เด้ ไหนสิว่าตากแน่ อยู่ไสแน่ล่ะ
โอ้เชียงใหม่เชียงรายโอ้แม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่โอ้หลายหม่องครับเอา
อ๋อแดงปิดอันนี้ก็ย่อ
ในใจในฟิในใจนี่ฟิวอยากได้แดงจึ้งครึ่งเต็มตาแหมพี่น้อง
อืมอยากมี
อยากได้มีแต่เห็ดแดงแหมคือเพิ่นนะ
อยากมี โมเมนต์ อ่าถือขึ้นขจรค่ะพี่น้องดัง อือหือ อือหือ งามงาม
เพิ่งเห็นครับมือนี้
ละโงกขาว
มาแล้วละโงกขาวแต่ดอกบ่งามซ้ำมื้อวานครับ
ดอกมันใหญ่ดอกน้อย
แต่ว่าพอดีกิน อืม
จึงขืงงามเนาะ
งามงาม
โอ้ยเต่งตึง
อีนวลอองตองอยู่
โอ้ นี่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 ดอกนี้งามงามเพิ่น
นะ ไปมึงไปไปมึงดอกงามครับพี่น้อง
พี่นี่นี่นี่คือมุมนี่
นานความงามพะนะพี่น้อง
นี่
งามนี่นี่ อุ้ยม่วนลิงคิงเลย
งามเนาะ
เออ
ขาวดินงามงามเอาหมดแหละ
เอาเบิดเอาเบิด
อืมบัดที่บ่มีห่างๆก็ยังเอาเนาะ
อืม
อยู่ที่เห็นตอนห่างๆเนี่ย โอ้หมา
ฮ่าฮ่า
ปีเฮ็ดปวกเบิดเลยค่ะพี่น้องแต่บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังครับ
อืมไป หิวข้าวแล้ว พอแล้วหิวข้าวแล้วหมานอยู่ หิวข้าวแล้วครับโอ้
ฮึ
หมานเตอ
หมาละทิ้งเสียมเลย
บ่ได้เห็นเห็ดปวกดอกเด้อค่ะพี่น้องมันอยู่ทางใต้
บ่ได้เห็นครับเห็ดปวกได้ก้อนครับได้ช่วงต้นคลิปก็เลยเห็ดแดงก็เลยถมหมดเลยก็บ่เป็นหยังครับ
อืม ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวสิหาต่อหรือจังใดก็อ่าเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวเช้าก่อนลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณที่มาให้น้ำยศใส่น้ำกันสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องหลายๆพื้นที่เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ ปื้มปื้ม ประทับใจ
ทั้งน้ำท่วมทั้งฝนตกออกไปไสก็บ่ได้ เป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆครับด้วยรักและห่วงใยจากสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะสวัสดีครับ